ใครเคยจำคลิปนี้ได้บ้างเอ่ย Oh my god กับแป้ง One Size Beauty นะคะ แต่ว่าตอนแรกเนี่ยสีก็คือไม่ตรงเนาะ เจ๊ก็เลยไปใส่มาอีกสีหนึ่งนะคะ ก็คิดว่าถ้าลองจริงก็คงรอดแหละ คราวที่แล้วนะคะ ลองสี medium dark หนึ่งค่ะ ก็ค่อนข้างเข้มมากๆเลย คราวนี้ก็ลองเป็นสีใหม่นะคะ ชื่อว่าสี medium 4ค่ะ บอกชื่อเขาอีกนิดนึงนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาชื่อว่า One Size Beauty Turn Up the Base Versatile Foundation Powder ค่ะ เขาให้มาในปริมาณทั้งหมด 8 กรัมนะคะ สิ่งหนึ่งที่เจชอบมากของตลับแป้งตัวนี้ก็คือ ความเป็นแม่เหล็กแบบนี้ เนี่ยมันดูดและปิดง่ายเวอร์ แต่ข้อเสียของน้องเขาก็คือเขาจะไม่มีพับมาให้นะคะ ต้องซื้อแยกค่ะ ตัวเก่าเนี่ยจะเคยบอกไปแล้วนะว่าตัวนี้ปกปิดรสมาก เปิดออกมานะคะ ตลับก็ยังเดิมๆอยู่เลยนะคะ สลักคำว่า One Size Beauty ด้วยค่ะ แต่คราวนี้เนี่ยจะลองใช้ทั้งพับนะคะ แล้วก็ใช้แปรงแต่งหน้าแบบนี้เนาะ พับก็ใช้ของ One Size Beauty เหมือนกันค่ะ อันนี้นะ Medium 4G นะคะ ตึงตึงตึง นี่คิดว่ารอดแหละ คราวนี้สีโอเคเลยเห็นไหมทุกคน นี่อุ๊ย นี่ลงแค่รอบเดียวนะ นิดเดียวคือแบบโห ปกปิดเวอร์ ดูดิ งง คือเจลมองว่าใช้คู่กับพับเขาอะค่อนข้างปกปิดนะ เห็นไหมทุกคนดูดิ อุ๊ย อุ๊ย แล้วคือสีพอดีผิวมาก ชอบ ลงคอให้ด้วยอะอุ๊ย สีดีมาก แล้วมีความออกเหลืองด้วยนะทุกคน พอดีแบบพอดีเป๊ะเลยอะเดี๋ยวเจลให้ทุกคนดูนะคะ ข้างที่ลงแล้วกับข้างที่ยังไม่ได้ลง เจลว่าการปกปิดคือดีมาก อาจจะไม่ได้ปกปิดแบบ 100% แต่เจลให้ความรู้สึกว่าประมาณ 80 เนาะ แล้วก็มันดูมีความเป็นแบบธรรมชาติมากๆเลยอะทุกคนดูสีดิ เนี่ย เนียนแล้วเนียนเวอร์ เดี๋ยวอีกข้างเจลจะลองใช้แปรงนะ นี่นะ แล้วคือ fallout น้อยมาก วันนี้คือไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์อะไรใด ๆ เลยนะ เป็นแป้งที่ลดความมันได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ แล้วคือเนื้อละเอียดมากอะเธอ สีคือปังมาก และนี่ก็คือ finish look หลังจากที่ลงแป้งนะคะ เจลไม่ได้ลงแบบส่วนผสมใดๆเลยแม้แต่กันแดดวันนี้ไม่ทากันแดดด้วยนะ ข้างนี้นะคะ ลงด้วยพับก็จะมีความเรียบเนียนกริบนะ แต่ก็ยังเห็นรอยสิวจางๆ แต่ว่ามันดูมีความเป็นธรรมชาติดี ส่วนข้างนี้นะคะ เจลจะใช้แปรงพุ่มแบบนี้นะคะ ใช้นิดเดียวก็รู้สึกว่าทั่วหน้าแล้วนะคะ และที่สำคัญเนี่ยคือรู้สึกเลยว่าให้งานแบบเป็นธรรมชาติมากๆ ที่สำคัญคือการคุมมันคือแบบหน้ามันเมื่อกี้มันหายไปเลย แล้วตัวสีเนี่ยก็จะมีความเหลืองนะ รู้สึกว่าเข้ากับผิวมากๆ คืออันนี้คือชอบมากๆ เดี๋ยวตัวนี้เนี่ยวันนี้นะคะเจลจะลองใช้ชีวิตอยู่ทั้งวันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขอไปแต่งหน้าแป๊บหนึ่งเนาะทาดาทุกคนตอนนี้นะคะ เจลก็แต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ด้วยแป้งนี้เลยนะคะ One Size Beauty ตัวนี้นะคะ อันนี้คือเจลลงแค่แป้งอย่างเดียว แล้วก็ลง blush on contour แต่งหน้าตามปกติของเจลนะคะ ก็รู้สึกเลยว่าผิวหน้าดูมีความเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยเรามาดูกันดีกว่าว่าแป้งตัวนี้จะสี drop หรือเปล่า แล้วจะติดทนอยู่นานหรือเปล่าเนาะทุกคนตอนนี้นะคะ เวลา 4 ทุ่มครึ่งนะคะ ทุกคนอย่าว่าเจลนะ เพราะว่าเจลเปลี่ยนชุดแล้วอะไรแล้วนะคะ เดี๋ยวกะว่าจะล้างหน้าแล้วก็ไปอาบน้ำนอน <laughs> ง่วงมากตอนนี้นะคะ ก็ดูสภาพหน้านี่ตาไปแล้วอะไรไปแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้หลังจากที่ลองแป้งนะคะของ One Size Beauty นะ อันนี้กล้าพูดเลยว่าตัวแป้งก็ยังอยู่บนหน้านะ แม้ว่าพวกตาอะไรจะไปหมดแล้วนะคะ จริงวันนี้ activity ก็ไม่ได้เยอะมาก แต่ก็คือรู้สึกเลยว่าเขาทำได้ค่อนข้างดีนะคะ การคุมมันก็ค่อนข้างโอเคนะคะ มีหลุดลอกไปบ้างนิดหน่อยตรงจมูก แล้วก็ตรงร่องแก้มนะ ส่วนตัวเจลชอบนะคะ ถ้าใช้เดี่ยวๆนะ เหมาะกับแบบวันสบายๆที่เราไม่ได้แบบแต่งหน้าเยอะอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนถ้าใครอยากต้องการการปกปิดเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเจลแนะนำให้ใช้คู่กับคอนซีลเลอร์นะคะ หรือใช้กับรองพื้นเจลว่าก็รอดนะ และที่สำคัญคือพอใช้ไปแล้วรู้สึกว่ามันไม่เป็นคราบนะ ตอนแรกคิดว่าเฮ้ยมันจะเป็นคราบเปล่าวะอะไรเงี้ย แต่ก็คือไม่เลย ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบเนี่ยก็ลองไปหาดูกันได้นะคะ เดี๋ยวเช็ดให้ดู เดี๋ยวเผื่อว่าไม่รู้ว่ามันติดทนจริงหรือเปล่า ตอนนี้แอบปิดไฟละ นี่ยังอยู่นะทุกคน จริงจัง ไอ้ข้างก็ได้ นี่นี่นี่ข้างนี้ยังไม่ได้เช็ดใช่ไหมนี่โอ้โห ติดทนมาก ทุกคนดูเห็นไหมแป้งอยู่เลย ไปหาลองกันได้นะ ไม่ไหวละง่วง